สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับอาร์ม Noppakit นะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเซ็นทาราศรีราชานะ เรากำลังจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่งไปล็อบบี้ไปเช็คอินก่อนนะ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นหนึ่งนะ ไปเช็คอิน ของสัมภาระเยอะมาก ถึงแล้วถึงแล้วไป ขึ้นมาแล้ว ดูล็อบบี้นะ โอเคเช็คอินได้แล้ว นี่ครับห้องนี้
อันนี้เจ็ดศูนย์ห้าครับ เดี๋ยวคุณผู้ชายขึ้นได้เลยนะ
ครับผม
อันนี้สัมภาระมีแค่อันนี้ใช่ไหม
ใช่แค่นี้ครับผม
เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ได้เลยครับ
ครับผม ลิฟต์เปิดแล้ว ชั้นเจ็ดครับ
ใส่คีย์การ์ดก่อน
ถ้าเราไม่มีคีย์การ์ดนี่เราก็ไม่สามารถกดลิฟต์ได้นะ เพราะว่าก่อนจะกดลิฟต์อะต้องเอาคีย์การ์ดเนี่ยไปไปสแตมป์ตรงนี้ก่อนทีนึงแล้วค่อยกดเลขลิฟต์ถึงจะทำงาน ระบบรักษาความปลอดภัยดีมากเลย ถึงแล้วชั้นเจ็ดถึงแล้วไป
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าคือที่นี่
เจ็ดเท่าไหร่
แม่คือเราจะมานอนเขาคือ
สุดทางเลยปะเนี่ยไปเปิดห้อง ดูดิห้องสวยปะดูดิ
สวยมาก
อืม
มีที่วางรองเท้าด้วย
เดี๋ยวเพิ่งของเขาดีๆของข้างนอก
โอ้โหเอาเอาเตียงดันมาคู่กันได้
ถึงห้องแล้ว ห้องสะอาดมาก ขาวสว่างเลย ไปดูห้องพักกัน
คือแม่มันมีห้องน้ำสองห้อง
เปิดไฟเลย มาดูห้องเรารอบๆนะ นี่ดูห้องครัวห้องครัว
ค่ะ
นี่ห้องครัว ไปดูห้องน้ำต่อเลย ห้องน้ำนี่ใหญ่มาก ดูดิ นี่ห้องอาบน้ำอ่ะ ห้อง shower นี่ ส่วนนี้เป็นห้องส้วม มีอ่างน้ำด้วย โอ้ดูวิวสวยปะเห็นวิวด้วย ใช้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวตรงอื่นต่อ อ่า นี่ตู้เย็น ดูของกินดิ ตู้เย็นมีอะไรบ้าง เปิดหน่อย เต็มตู้ อืม ดูตู้เสื้อผ้าดิ ตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก ดู มีระเบียงด้วย ระเบียง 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 ระเบียง
ป้า
นี่ระเบียง
ตอนเย็นจะมีโฟมด้วย
วิวสวย ตรงนู้นแล้วเป็นทะเล นู่นเลยเห็นว่านู่น ติดกับชายหาดด้วย
จะให้จองด้วยนะคะพี่โฟมเนี่ยค่ะเราต้องจอง
เนี่ยตอนนี้ลงมาข้างล่างนะ จะมาลงทะเบียนเล่นน้ำอ่ะ เล่นแบบปาร์ตี้โฟมของเด็กๆอ่ะ อืม ว่าดูรอบมีฟิตเนสด้วย อืม มีห้องเกมห้องพูลอย่างนี้ ส่วนข้างล่างตรงนู้นน่ะจะเป็นแบบ จุดนั่งพักผ่อนชิวๆอ่ะตรงนั้นน่าจะสวยอยู่นะ ตอนเย็นๆนี่เหมาะกับการที่จะมานั่งชิลนั่ง drink ตรงนี้ได้เลย วิวสวยมาก เดี๋ยวเราพาไปห้องเด็ก Kids Room คีย์การ์ดนี่ไง เข้าไป <laughs> Kids Room ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนทุกๆห้องที่เป็นมีห้องกิจกรรมอ่ะเราก็ต้องใช้เนี่ย คีย์การ์ดสแกนข้างหน้า ก่อนทุกครั้งถึงจะเข้าได้ <laughs> เดี๋ยวไปห้องเกมดีกว่า ห้องเกมห้องเกม เนี่ย นี่ เดี๋ยวห้องเกมนี่ game room มี วี อาร์ ด้วย ใช่ นี่มีเพย์นี่มี Xbox นี่หว่า Xbox
เอาขาไม่มาเลย เฮ้ยทำดีๆไม่เป็นหรอก
แล้วเราเล่นยังไงอ่ะ เนี่ยต้องหยอดเหรียญก่อนสองเหรียญ อันนี้ อันนี้ดันเข้าไป เนี่ยตอนนี้ปาร์ตี้โฟมของเด็กๆก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนี่โฟมเต็มเลย อืม นี่ก็ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย จะห้าโมงแล้ว เดี๋ยวประมาณอีกชั่วโมงครึ่งหกโมงครึ่งอ่ะก็จะมี เราจองโต๊ะไว้ที่หนึ่งไว้ริมใกล้ๆริมหาดเลย เป็นชุดหมูจุ่ม อยู่นั่งตรงริมหาดตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนวิวจะสวยไหม จะมีเขาน่าจะเปิด เปิดไฟอะไรเปิดไฟแล้วหรือเปิดเพลงให้แบบว่าเข้าบรรยากาศด้วย น่าจะดี ตอนนี้ก็อยู่ริมสระ เดี๋ยวหกโมงครึ่งจะมาเจอกันที่โต๊ะกินข้าว เอาล่ะ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งแล้ว ไปกินข้าวเย็นกัน
ท่านจะต้องการข้าในศึกครั้งนี้อาจารย์
อาร์ครับ
ข้าเห็นด้วย แต่มันอาจเป็นแค่การไล่จับตัวแบบห้าบาทก็ได้
ครับผม
อาจารย์ ข้าทำให้ท่านผิดหวัง ข้าไม่ได้ซาบซึ้งในการฝึกซ้อมของท่านมากนะ ข้าหยิ่งผยอง และข้าขออภัย ข้าเพิ่งหงุดหงิดวัวเสียจากทางสภามา
เจ้าแข็งแกร่งและฉลาดเจ้าเป็นอาจารย์
มีหนังฉายให้ดูด้วย นั่งดูหนัง เป็นโซฟาเบาะ
โอบิวัน ขอพลังอยู่กับข้า
เดี๋ยวไปที่โต๊ะ
ลาก่อนเพื่อนเก่า
เดี๋ยวระหว่างรอกับข้าวมาเสิร์ฟ เดี๋ยวจะเดินไปดูหนังก่อน
ข้าหาวิธีช่วยเจ้าได้แล้ว
ตรงนี้เล่นอะไรกันเนี่ย
การฝันร้ายของข้า
นะ มาดูหนังกับป๊าเปล่า
ข้าไม่ยอมเสียเจ้าแพ้แน่
มาดูหนังกับป๊าข้างหน้าเปล่า
ข้าไม่ฆ่าโรคตา
นี่ดูหนังตรงนี้ดีกว่า
ข้าให้สัญญา
ไม่ข้าให้สัญญา
สบายมากเลย หนูนอนได้เลยนะเด็ก
เขากำลังฉายนี่อยู่ Star Wars ภาคอะไรก็ไม่รู้ ฟ้าเริ่มมืดแล้วกับข้าวยังไม่มา อีกแป๊บนึงก็คงจะมาแล้ว ตอนนี้ของกินมาแล้วอาหารเรา
อย่างนั้นก็
ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกัน หลังจากกินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วก็กำลังจะขึ้นห้องพอดีเลย แต่พอดีเปลี่ยนใจอยากลองเล่น วี อาร์ ดู นี่ เดี๋ยวมารอดู ฟัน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  โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่บนห้องนอนแล้ว เราไปกินข้าวหรือเล่นกิจกรรมอะไรทั้งวันนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังไงก็พรุ่งนี้เราไว้เจอกันใหม่ตอนเช้าครับผม วันนี้ก็ Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์ จ้าเอ๋สวัสดีตอนเช้าครับ นี่วิวตอนเช้าเป็นไง สวยป่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะไปกินข้าวแล้ว ข้าวนี่เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงแปดโมงสิบห้านี่ก็ประมาณแปดโมงแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นกินข้าวข้างบนชั้นแปดกันอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาถึงชั้นแปดแล้ว คนก็มารอกินข้าวกันเต็มเลย นี่ มีวัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้องอาหารด้วย ถึงในห้องอาหารแล้ว นี่ไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง ลองไปดูวิวข้างนอก นั่งไหน เดี๋ยวเราจะนั่งข้างนอกกันดีกว่า ลมเย็นสบายดีนั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้
เนี่ย
นี่ก็ตักกับข้าวเสร็จแล้ว นี่ก็คืออาหารบางส่วนที่ตักมาเนี่ย
แหมมาทำเป็นตัวเองกินเก่ง
นี่เห็นไหม
กินได้ไง ลองแก้มาเป็นฝา ใช่ไหม
แล้วดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่เป็นอย่างนี้
ก็จะบอกว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
อยู่บนชั้นแปด วิวรอบข้างก็จะเป็นทะเล ทะเลศรีราชา นี่ ตอนนี้ <laughs> กินเสร็จหมดเรียบร้อย โต๊ะรกมาก นี่ อิ่มเลย อิ่ม อิ่ม กลับมาอยู่ที่มุมนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาบอกค่าใช้จ่ายให้ฟังว่าเท่าไหร่บ้าง โดยปกติแล้วอ่ะ ห้องพักที่เนี่ยนะ จะ ตกคืนละ สองพันสามร้อย แต่ว่าเราซื้อ Gift voucher ได้ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาท ก็ประหยัดไปได้หลายร้อยเลยนะ กับ ที่พักที่นี่หนึ่งคืน มี บุฟเฟ่อาหารเช้า มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส มีห้องเกม มีอะไรหลายๆอย่างอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มมาก มาเปลี่ยนบรรยากาศที่ศรีราชากับโรงแรมเซ็นทารา ยังไงวันนี้ก็แค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ